กราบสวัสดีท่านผู้ฟังทุกๆท่านวันนี้ขอนำเรื่องราวเกี่ยวกับพระจีนและประวัติศาสตร์ในอดีตอันยาวนาน มาเล่าสู่กันฟังเชื่อว่าหลายคนหลายท่านที่เคยชมภาพยนตร์จีนกำลังภายใน จะรู้จักวัดเส้าหลิน จะเห็นว่าการต่อสู้ของพระซึ่งอาจจะขัดสายตา กับชาวพุทธ วันนี้ขอนำเรื่องราวจากผู้เรียบเรียงคือคนวป.และตัวผู้บรรยายขอนำเรื่องราว เล่าสู่กันฟังโดยใช้หลักภาษาง่ายๆเพื่อทำความเข้าใจให้ตรงกัน เผื่อว่าท่านใดที่ไม่อาจจะมีข้อมูลหรือศัพท์ทางพระพุทธศาสนา เลยจะขอข้ามไปเป็นคำอธิบายสั้นๆง่ายๆเพื่อจะได้เข้าใจกันและฟังกันง่ายขึ้นเจตนาอยู่ที่ตรงนี้ ส่วนหลักทางประวัติศาสตร์มีการจารึกเรื่องราวเหล่านี้ เป็นหลักฐานชัดเจน จะเชื่อหรือไม่ว่าพระ13รูป ถล่มกองทัพของกบฏในยุคของพระเจ้าถังไถจงที่ประเทศจีน อันเป็นต้นกำเนิดของวัดเส้าหลินที่มีชื่อเสียงโด่งดังมาเป็นพันๆปี และสืบทอดวิทยายุทธ มาเป็นพันๆปี และจนถึงปัจจุบันนี้ชาวโลกได้รู้จักในรูปแบบลักษณะของการฝึกวิทยายุทธเพื่อสุขภาพร่างกายและการปกป้องตัวเอง แต่ก่อนจะนำเรื่องราวเหล่านี้สู่กันฟังจะนำบทความ ทางพระพุทธศาสนามาเชื่อมโยง และกราบขออนุญาตในการขยายความเล่าสู่กันฟังด้วยว่า มีความเชื่อมโยงเชื่อมสัมพันธ์กันอย่างไรและในเชิงวิทยาศาสตร์ว่ามีความเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหน ถ้าไม่มีมูลคงไม่มีใครจะกล้าบันทึกเป็นจารึกให้ลูกหลานและอนุชนรุ่นหลังได้รับรู้ คิดในรูปแบบปัจจุบันคงจะงงเป็นไก่ตาแตกทีเดียวเพราะว่า พระ13รูปถล่มกองทัพเรือนหมื่นถึงเรือนแสนตามประวัติศาสตร์จีนนั้นเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน ในยุคของพระเจ้าถังไทจงนั้น ตามประวัติศาสตร์กล่าวว่าในยุคแรกๆท่านไม่ได้เคารพพระพุทธศาสนาเท่าไหร่ การต่อมาเมื่อพระ13รูปไปชิงตัวท่านเมื่ออยู่ท่ามกลาง กองกบฏ ที่เตรียมจะประหารชีวิตท่าน แต่ในขณะนั้นยังไม่มีการประหารชีวิต คงจะมีการต่อรองประการใดประการหนึ่งไม่ขอเล่ารายละเอียดมากนักแต่นำความแบบคร่าวๆให้ฟัง ในยุคที่พระพุทธศาสนาขยายไปสู่เมืองจีนในยุคนั้นไม่กว้างขวางนัก และ ยังมีธรรมเนียมเก่าๆความเชื่อเก่าๆของลัทธินั้นๆมีอยู่ก่อนดั้งเดิม การที่พระพุทธศาสนาฝ่ายมหายานจะเข้าไปเป็นหนึ่งหรือครอบครองในหัวใจของมหาชนนั้นเป็นเรื่องที่จะต้องฝ่าฟัน การบัดนั้นวัดเส้าหลิน เห็นสมควร เพราะว่าเป็นโอกาสดีที่จะได้ช่วยราชสำนักได้ช่วยพระเจ้าถังไถจง และได้ที่จะขยายพระพุทธศาสนาให้รู้เป็นที่กว้างขวางเมื่อราชสำนักมีความไว้เนื้อเชื่อใจและเคารพ การขยายและประกาศพระพุทธศาสนาฝ่ายมหายานก็จะง่ายขึ้น พระ13รูปนี้จึงได้เข้าถล่มด้วยใช้วิทยายุทธ ที่ได้รับการอบรมสั่งสอนจากท่านพระโพธิธรรมหรือท่านตักม้อ โดยชาวจีนนั้น อาจจะใช้คำพูดที่เรียกท่านโดยความเคารพด้วยความเคารพว่า ท่านปรมาจารย์ตักม้อ แต่ในประเทศอื่นๆอาจจะไม่ใช้คำว่าปรมาจารย์เพราะอาจจะดูเป็นการหมิ่น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขอกล่าวและเล่าถึงเรื่องราวว่าชาวจีนเท่านั้น ที่ใช้คำใช้ศัพท์ยกย่องชมเชยว่าท่านเป็นปรมาจารย์ ตรงนี้ผู้เรียบเรียง ขอกล่าวยกออกตัวไว้ก่อนเพราะว่า คำว่าปรมาจารย์นั้นท่านผู้รู้จริงๆจะทราบความหมายว่าคืออะไร ไม่ได้เป็นการไม่เคารพในพระพุทธองค์ แต่ เรากล่าวเล่าตามที่ชาวจีนนับถือและให้ฉายานามท่านด้วยความเคารพ ประวัติของท่านพระโพธิธรรมหรือพระตักม้อเป็นพระนิกายเซนรูปแรกที่เข้าเผยแผ่ ในประเทศจีนในยุคนั้น การใช้กำลังภายในอันเกิดจากอำนาจสมาธิเป็นบาทฐาน หรือการเดินลมปราณตามรูปแบบของท่านพระตักม้อสั่งสอนอบรมลูกศิษย์นั้น โดยขบวนท่าต่างๆเลียนแบบมาโดยธรรมชาติของสัตว์ต่างๆที่อยู่รอบบริเวณวัด ที่เป็นทำเลที่เหมาะสมอยู่ท่ามกลางขุนเขา เป็นที่ประพฤติปฏิบัติธรรม เมื่อท่านเดินทางมาสู่ประเทศจีนมาพำนักอยู่ไม่ไกลการต่อมา พระจึงได้นิมนต์ท่านมาปกครองที่นั่นเรียกว่าเป็นเจ้าอาวาสรูปแรก ท่านเห็นว่าพระจีนในยุคนั้นร่างกายอ่อนแอไม่ได้ออกกำลังกาย ด้วยความที่ว่าประวัติของท่านพระโพธิธรรมหรือท่านตักม้อไม่ชัดเจนนักแต่รวมความคร่าวๆว่าจากอินเดีย ท่านเกิดในตระกูลที่มีวิชาความรู้ในเรื่องศิลปะการต่อสู้ บางตำนานบางคัมภีร์กล่าวว่าท่านเป็นลูกกษัตริย์ของทางอินเดีย พอจับใจความได้ว่าท่านมีวิชาความรู้เกี่ยวกับการต่อสู้นั่นเอง พอย้ายถิ่นฐานมาเผยแผ่พระพุทธศาสนาในนิกายเซนที่เกี่ยวข้องกับฌาน เซนก็คือฌาน เป็นความหมายที่ขยายออกมาอีกทีหนึ่ง เห็นว่าพระภิกษุในวัดร่างกายอ่อนแอดังที่เล่ามา นี่คือเรื่องราวของการฝึกวิทยายุทธควบคู่กับสมาธิ และวิปัสสนาก็เชื่อมโยงกันในรูปแบบของหลักพระพุทธศาสนา แต่เมื่อถึงคราวบ้านเมืองจำเป็น พระ13รูปที่ฝึกวิทยายุทธมีความแข็งแกร่งร่างกายและจิตใจ ท่านตักม้อ จึงคัดเลือกไป13รูป ช่วยเหลือในครั้งนั้น เรื่องนี้หากเทียบเคียงตามหลักวิทยาศาสตร์ว่าเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนดังที่เคยเล่าสู่กันฟังเมื่อครั้งก่อนว่า ยูริเกลเลอร์ ใช้อำนาจพลังจิต PK หรือ Psychokinesis PK ซึ่งเป็นอำนาจพลังจิต เกี่ยวกับการหักและวัตถุต่างๆไม่ว่าจะเป็นโลหะ ให้ผู้ชม ทั่วทั้งอังกฤษและหลายๆช่องสถานี แม้กระทั่งในห้องส่งเอง ในยุคนั้นในอดีตนั้นทำให้นักวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์ ของมหาวิทยาลัยดังทีเดียวเกิดการงงงวยทีเดียวเรียกว่างงงันตะลึง และเริ่มเชื่อและเข้าใจเลยว่า อำนาจจิตพลังนี้เป็นไปได้มากทีเดียวว่าในการต่อสู้พระ13รูปถล่มกองทัพได้มากขนาดนั้นต้องเกิดจากอำนาจสมาธินั่นก็เชื่อมโยงได้ว่าเกิดจากอำนาจของเซน หรืออำนาจฌาน ที่ใช้การเดินลมปราณควบคู่กับสมาธิและทักษะรูปแบบของการต่อสู้เป็นรูปแบบพื้นฐาน และอาศัยพลังที่เร้นลับเกี่ยวกับพลังจิตตรงนี้เอง ซึ่งผู้เรียบเรียงเชื่อมั่นว่าไม่เพียงแค่กำลังภายในที่ต่อสู้ ยังต้องอาศัยอำนาจจิตในส่วนของสมาธิตรงนี้ช่วยด้วย ไม่อย่างนั้น13คนหรือ13รูปของพระมหายานรูปนี้จะถล่มอย่างนั้นไม่ได้ ถ้านึกถึงหลักความเป็นจริง จึงเรียกได้ว่าเป็นอำนาจของฌานสมาธิเป็นตัวหนุนอีกทีหนึ่งซึ่งจะเชื่อมโยงได้พอๆกับเรื่องของอำนาจจิตหักงอวัตถุต่างๆของยูริเกลเลอร์ได้มากที่สุด นี่ก็คือเทียบเคียงตามหลักวิทยาศาสตร์ และทางสรีรศาสตร์นั้น เราก็รู้กันอยู่ว่าผู้ฝึกปรือบ่อยๆไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายแรงต้านในการต่อสู้หรือแรงต้านอื่นๆความเมื่อยล้าก็ย่อมจะน้อยกว่าคนที่ไม่ได้ฝึกฝนเอาเสียเลยตรงนี้ประเด็นนี้ชัดเจน จากนั้นมา พระเจ้าถังไทจงจึงเชิดชูเป็นพิเศษถึงขนาดจารึกเป็นอักษรไว้ทีเดียวให้ลูกหลานของเราได้ศึกษามาจนปัจจุบันและวิชานี้ก็ยืนหยัดมาได้เป็นพันๆปี ทีนี้หลายคนหลายท่านคงอาจจะเคยมีความคิดเช่นเดียวกับผู้เรียบเรียงว่า พระฆ่าคนได้หรือ เรื่องนี้ขอขยายความและเล่าสู่กันฟังเพื่อจะได้พิจารณาตามกันดังนี้ พูดถึงพระวินัยไม่ว่าจะเป็นพอนิกายแยกกันมา โดยนิกายหลักใหญ่ๆของโลกใบนี้มีอยู่สองนิกายคือหินยาน และมหายาน ในครั้งอดีตเมื่อพระพุทธองค์เสด็จดับขันธปรินิพพาน เมื่อมีพระภิกษุกล่าวจาบจ้วงเป็นการไม่เคารพในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ท่านพระมหาเถระที่มีพระนามว่าพระมหากัสสปะ ท่านเกิดการสลดสังเวชใจเนื่องด้วยว่าพระพุทธองค์เพิ่งเสด็จดับขันธ์แต่มีพระภิกษุกล่าวเช่นนี้ ด้วยการเล็งเห็นอนาคตด้วยญาณของท่านและวินิจฉัยของท่าน ท่านเลยเรียบเรียงพระไตรปิฎกเรียกว่าทำสังคายนาขึ้นครั้งแรกโดยรูปแบบมุขปาฐะคือการท่องปากเปล่าจดจำกัน พร้อมเพรียงกันเพื่อตรวจเช็คว่าถูกต้องไม่ตกหล่น ในครั้งนั้นการทำปฐมสังคายนาที่ถ้ำสัตบรรณคูหาข้างภูเขาเวภารบรรพต พระมหากัสสปะเถระเจ้ามีอายุพรรษามากที่สุดและมีคุณวุฒิคุณธรรมเลิศเสมอเหมือนพระพุทธองค์ก็ตรงที่ว่าได้รับคำชมเชยจากพระพุทธองค์บ่อยๆในเรื่องคุณธรรมเกี่ยวกับ ฌานอภิญญาหรืออภิญญาสมาบัติ พระภิกษุในพระพุทธศาสนามีท่านเพียงรูปเดียวเท่านั้นที่รู้ว่าพระพุทธองค์อยู่ได้นานขนาดไหนทรงฌานขณะนั้นได้ยาวนานขนาดไหนท่านก็กระทำได้เสมอเหมือนพระองค์ จึงได้รับคำชมเชยจากพระองค์เนื่องจาก บุญบารมีที่ท่านเคยสร้างสั่งสมมา และพระมหากัสสปะนั้นในการภายภาคหน้า พระสรีระศพของท่าน ก็จะถูกเผาอย่างมีเกียรติด้วยพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่าพระศรีอานคือองค์ในอนาคต ก่อนหน้านี้ก็เคยเล่าเกี่ยวกับประวัติท่านไว้แล้วจึงขอเล่าแบบคร่าวๆว่า เมื่อท่านคัดกรองจากพระภิกษุมากกว่าแสนรูปคัดกรองลงมาได้500รูปที่ทรงอภิญญา ที่ทรงปฏิสัมภิทาญาณเรียกว่าเป็นพระอรหันต์ทั้งหมดที่รอบรู้ชัดเจนมั่นคงไม่ผิดเพี้ยน เมื่อกระทำสำเร็จครบเรียบร้อยเป็นถาดตะกร้า3ใบคือพระไตรปิฎก ในการบัดนั้น พระจากอินเดียตอนใต้คือท่านปุราณะเดินทางมาถึงแล้วกล่าวคำสาธุการเมื่อทราบว่าพระมหากัสสปะเถระเจ้าซึ่งเป็นพระอรหันต์ ที่ได้รับเอตทัคคะและได้รับคำชมเชยจากพระพุทธองค์เสมอมาในหลายๆด้าน ประวัติท่านมาชัดเจน และเรียกว่าโดดเด่นในช่วงท้ายๆช่วงต้นๆท่านไม่ค่อยโดดเด่นเท่าที่ควรเนื่องจากท่านเป็นผู้ สมถะยินดีในความสงัดหลีกเร้นไปบำเพ็ญสมณธรรมยึดมั่นในธุดงค์ เมื่อท่านพระปุราณะมาถึงกล่าวสาธุการเสร็จที่ท่านกระทำเสร็จแต่พระปุราณะ ได้กล่าวอยู่ประโยคนึงอันเป็นมูลเหตุให้เกิดมหายานในภายหลังก็คือประโยคที่ว่า ข้าพเจ้าขอสาธุการกับท่าน เพียงแค่ว่าจากนี้ต่อไป ข้าพเจ้าเองจะกระทำตามที่เคยได้ยินได้ฟังพระพุทธองค์ตรัสอย่างนั้นอย่างนั้น นี่ก็คือจะเรียกได้ว่ารอยร้าวครั้งแรกเป็นมูลเหตุให้แยกเป็นมหายานในภายหลังก็ไม่ผิดนะ นี่ก็คือเรื่องราวของมหายานจึงเกิดขึ้นในภายหลัง ทีนี้ถ้าเรามาเปรียบเทียบเพื่อขยายความเล่าสู่กันฟังว่าพระไม่ว่าจะเป็นนิกายไหนก็แล้วแต่มีอาบัติ เหมือนเหมือนกันเสมอเหมือนกัน แต่ข้อสำคัญที่สุดเราชาวพุทธทราบดีว่า อาบัติหนักที่สุดเสมือน โดนโทษประหารชีวิตคืออาบัติปาราชิกมี4ข้อ มีไม่เสพเมถุนคือการล่วงสังวาสกับเพศใดๆและลักทรัพย์ ฆ่ามนุษย์ให้ตายและอุตริมนุสธรรมคือการอวดคุณวิเศษของตนตั้งแต่สมาธิเป็นต้นไป ปาราชิก4ข้อนี้ข้าพเจ้าไม่ได้กล่าวตามลำดับแต่เพียงยกตัวอย่างให้ฟังว่าพระ มหายานนั้นนับถือและเคารพและปฏิบัติตามเสมอเหมือนกับพระเถรวาทคือหินยานของเรา เพียงแค่ว่าฝ่ายหินยานหรือเถรวาทของเรานั้น ไม่ตัดสิกขาบทข้อใดข้อหนึ่งออก ตั้งแต่ปาราชิกสังฆาทิเศษ13ข้ออนิยต2ข้อไล่ลงไปเรื่อยๆแต่ทางฝ่ายมหายานนั้นยังคงรักษา ยึดมั่นไม่ถอดถอนก็คือปาราชิก4ข้อสังฆาทิเศษ13อนิยต2นิสกีปาจิตตี30ปาจิตตี92ปฏิเทสนิย4ถึงตรงนี้ ถัดจากตรงนี้ไปพระมหายานท่านยกเลิกเพิกถอนบางข้อออกไปเพื่อปรับตัวปรับสภาพในสภาวะที่เหมาะสม ตรงนี้ถ้าเราพิจารณาลึกๆจะเกิดการสงสัยว่าพระมหายาน ฆ่าคนในขณะไปช่วยพระเจ้าถังไถจงต้องอาบัติปาราชิกหรือไม่ ถ้าท่านใดฟังถึงตรงนี้และเกิดความคิดเห็นเช่นเดียวกันกับผู้เรียบเรียง ขอเชิญท่านฟังเรื่องนี้ต่ออาจจะไปติดประต่อได้คำตอบอย่างดีทีเดียว ซึ่งผู้เรียบเรียงเห็นว่าในศตวรรษที่ 20 ประเทศญี่ปุ่นมีการเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองเรียกว่าริดรอนสิทธิเสรีภาพของพระมากมาย ยุคนั้น ปราชญ์ที่ชื่อว่าโซนินชินมุรัน ท่านปรับตัวรูปแบบใหม่ โดยเรียกว่าทำตัวเป็นฆราวาส มีเมียมีลูกและถ่ายทอดตำแหน่งเจ้าอาวาสทายสู่ลูกได้อีก และการต่อมา พระในญี่ปุ่นก็เลียนแบบเรียกว่านำท่านเป็นรูปแบบกระทำเช่นเดียวกันจึงเกิดมีเมียมีลูก คนทั่วโลกจึงเข้าใจความหมายว่าพระญี่ปุ่นมีเมีย แท้จริงนั้นพอศึกษาไปลึกๆจะทราบว่า ท่านโซนินชินมุรันนั้นได้ลาสิกขาก่อนคือการประกาศลาสิกขา เสร็จแล้ว ยึดมั่น ในการประพฤติปฏิบัติด้วยการขยาย ประกาศเผยแผ่พระศาสนาในรูปแบบเป็นพระ เลยเรียกได้ว่าก็เป็นแค่คนธรรมดามีศีลห้า นี่ก็คือเรื่องราวที่ท่านได้กล่าวลาสิกขาก่อน ตรงนี้ จึงน่าจะยึดโยงได้ทีเดียวว่าพระมหายานหรือวัดเส้าหลินในยุคนั้นก่อนทำศึกสงคราม น่าจะมีการเปล่งวาจาเพราะการลาสิกขาในพระพุทธศาสนานั้นง่ายมาก เพียงแค่เปล่งวาจาต่อพระด้วยกันหรือถ้าไม่มีพระ ก็ขอให้เป็นบุคคลผู้รับรู้เรื่องราวและเข้าใจความหมายก็เรียกว่าลาสิกขาได้ น่าจะเป็นประโยคนี้มากกว่า ที่ผู้เรียบเรียงคิดว่าพระมหายานหากท่านใดคิดเช่นเดียวกันว่าต่อสู้กับศัตรูฆ่าศัตรูได้ไม่ต้องอาบัติปาราชิก หรือถ้ายังเป็นพระอาบัติปาราชิกขาดจากความเป็นพระหมายถึงว่า เป็นแค่ผ้าเหลืองห่มตอ และไม่อาจจะไปบวชในนิกายใดๆได้ บวชไม่ขึ้นเพราะต้องอาบัติหนักไปแล้วตามพระพุทธบัญญัติ น่าจะเป็นรูปแบบนี้คล้ายๆกับท่านโซนินชินวรัน และท่านโซนินชินวรันก็อาจจะเป็นรูปแบบคล้ายๆกันกับพระมหายานนิกายเซนของวัดเสี้ยวลิ้มยี่ก็น่าจะเป็นไปได้ ตรงนี้เป็นเพียงแค่การสันนิษฐานเพื่อเชื่อมโยงให้ได้ทราบว่า พระนั้นท่านไม่ได้ต้องอาบัติปาราชิกโดยไร้เหตุผลแน่นอน นี่ก็คือเรื่องราวที่เล่าสู่กันฟังในเชิงการปกป้องการเผยแผ่พระพุทธศาสนาอยู่ที่ทักษะและวินิจฉัยแต่ละท่าน แต่รวมความท้ายที่สุด ขอโปรดทราบว่าระหว่างความดีคือสิ่งที่เป็นความดี กับความถูกต้องแยกกันคนละฝ่าย ฉะนั้นเราจึงจะเห็นพระว่าพระดี หรือถูกต้องอยู่ที่ตรงไหนนั่นเอง จากเรื่องราวที่เล่ามาทั้งหมด คงจะเกิดประโยชน์แก่ท่านผู้ฟังที่สนใจไม่มากก็น้อย คุณครูบาอาจารย์ของผู้เรียบเรียงเล่าสู่กันมาเรียกว่าเป็นความรู้ของท่าน ผู้เล่าเรียบเรียงจึงกราบบูชาเป็นอาจริยบูชา และก่อนทำการบันทึกก็ได้กราบบูชาพระรัตนตรัยเป็นที่เรียบร้อย กราบสวัสดีครับ